โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว ROV ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิสน้อย ชาแนล นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับวูคองนะฮะ offlane นะฮะ วันนี้ จะเจอกับใครนะฮะ ฝั่งเขาเอา carry มา2นะ เจอเป็นเอลสุหรือเป็น ฮายาเตะนะฮะ เจอใครก็ น่าจะโดนยับละเรา แพ้ระยะ เคลียร์ไปก่อนละกัน โอเค ยังไม่มีใครมานะ โอเค เป็นเอลสูนะฮะ ออฟ แพ้ทางซะด้วยดิ แหม่เกือบโดน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอทักทายหน่อยเพื่อน โอ้โห ต้องถอยนะฮะ เราน่าจะเล่นยากนะฮะ ตอนนี้ อุ้ย หนึ่งนัดมาแล้ว โอ้โห ไม่ถึง <laughs> ถอยก่อน โอ้โห สองนัด <laughs> พี่ก็แม่นเกิน รอดูนะ ฟาร์มเขาขึ้นมาปะเนี่ย เป็น timing ป่าเขานะ โอเค มาละ ต้องถอยก่อนนะ ต้องรอของชุดเดียวให้หายไปเลยอะ โอเค เติมกลางเลยแล้วกัน โอเค เพื่อนโดน ทันปะเนี่ยเรา โอ้โห หมดตี้เลยวะเพื่อน <laughs> ไปก็ น่าจะไปโดนอีก <laughs> กลับเลย เอลซูน่าจะดักเรานะ โอ้โห สามนัดแล้ว สี่ <laughs> พี่ก็แม่นเกิน ยังไงดี เหนื่อยใจวะ โอ้โห ดักไว้อีก โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย อะไรเนี่ย ลืมยากชิบหาย โอ้โห ยังจะโดน ยอมใจ เดี๋ยวเคลียร์กันค่อยวับ โอเค กลับก่อน เดี๋ยวเรามาช่วยเพื่อนก่อนนะ ค่อยกลับเลน รู้สึกว่าอยู่เลนไม่มีประโยชน์อะไรเลย <laughs> โดนกดยับอ่ะ เพื่อนยกสวย โอเค มีชุบ ยังไง โอเค มีส่วนร่วมสักที <laughs> โดนกดเลนยับเลย ได้เวลากลับเลน <laughs> กลับไปเดินกดอีก
ฝากดูบัฟฟ้าศัตรูที
<laughs> ยังไงดีเพื่อน โอเคสวยครับ ต้องกลับเลนจริงๆแล้ว <laughs> ไปโดนกดอีกครั้ง <laughs> ท้อแท้ ไง เจอตัวแพ้ทาง
ยังไม่พร้อมป้อมเลนมังกรของเรา
ปล่อยแตกไอ้ป้อม <laughs> ไม่ไหว
ถอย
ยังไง โอ้โห วางทุกที่เลยแถบอะ เดี๋ยวดัก เพื่อมา ไม่มาสักทีโอ้โห เขาอ้อมหลังนะ อุตส่าห์ดัก ไม่เป็นไร เติมเพื่อนดีกว่าเสียเวลา ดักไหมเพื่อน โอเค โอเค สวยครับ อยู่หรือเปล่า โอ้โห ยังจะโดนอีกนะ โอเค โอ้โห เพื่อนโดน ตุ๊บ อีกทีเดียว โอ้โห โดนสตัน โอ้ ใช่สตันหรือเปล่า
ได้เลย
หรือเน็ตปิง <laughs> น่าจะเน็ตปิงนะ โอ้เสียดาย เก็บได้คิวเลนอะเมื่อกี้ เน็ตปิง <laughs> โอ้ เซ็งจัดเลย
โทษด้วย
เอลสูตาย <laughs> โอเค สักทีเหอะ แหม น่ารำคาญจริง แบนได้แบนนะ โอเค เอา ชุบไปแล้วนี่ โอเค1 คิวครับ กว่าจะมา <laughs> เวล11อะ <laughs> โดนกดยับเกิน
ระวัง Abyssal
โอ้เทพร้อง
ได้เลย
เอลสุ เอง เอามาแก้เราโดยเฉพาะเลย โอเค สกอร์10-10ตึงจัดไง โอเค
ได้เลย
ยังไงดี ตีมี่ ดักเอลซูดีกว่า เผื่อมานะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
น่าจะไม่มา เข้าหลังดีกว่า รอล้วงให้เพื่อน เอา
ระวังพุ่มไม้ด้วย
carry เรานิ่งอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเรา
carry หลุดปะเนี่ย ยังไง เฮ้ยเพื่อน โอ้โห เอลซูอีกละ โอ้ เจ้ากรรมนายเวรจริง โอ้เล่นยากละ นึกว่าหลุด นี่แหละประเด็น <laughs> กับแถบอะโอ้ น่ารำคาญ ดักตรงบัฟแดงอะ เผื่อมีคนอยากได้ มาละ คนหิวบัฟ โอเค หายเลยแล้วกันเพื่อน โอ้เจ็บเจ็บ ทำไมมันลำบากลำบนอย่างนี้ โอ้ เกมนี้ ทรมานจริงๆ เกมนี้ โอ้ อะไรก็ไม่รู้ หาที่ดักดีกว่า โอ้ย ชิบหาย ตายปะเนี่ยเรา โอเค รอดเฉย โอ้ ว่าจะไปดักเขาโดนเขาเล่นซะ โอเค เดี๋ยวดักตรงแมปแดงเนี่ยแหละ เผื่อมีคนมากันป้อม ไม่น่ามีนะ อยู่ล่างหมด โอ้โห ไอเราก็นึกว่าจะไม่มี ใช้อันติบแล้ว เมื่อกี้ ถึงว่า โอเค สวยครับ จบเพอเพื่อน โอ้โห โคตรหงุดหงิดอะเกมเนี้ย เจอเอลสูแม่งน่ารำคาญชิบหาย จบเพื่อนจบ
Team has destroyed a tower.
โอเค จบสักที กับเกมที่น่ารำคาญที่สุด โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับลิงออฟเลนที่โดนกดโดยเอลสุ